สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาเพื่อนๆมาพับเหรียญโปรยทานนะคะ รูปแบบสวยๆค่ะอีกรูปแบบหนึ่งนะคะ ดอกบัวสุนันทานะคะสวยๆง่ายๆเลยนะคะนะ ใส่เหรียญที่หลังได้ค่ะ นี่ค่ะเรามาทำกันค่ะ วันนี้นะคะเราจะใช้ริบบิ้นเบอร์สองขนาดความยาวเจ็ดสิบห้าเซนติเมตรค่ะจำนวนสี่เส้น และริบบิ้นเบอร์สองขนาดความยาวสามสิบเซนติเมตรค่ะจำนวนแปดเส้นค่ะ และริบบิ้นเบอร์สองค่ะขนาดความยาวสี่สิบห้าเซนติเมตรนะคะจำนวนสองเส้น เรามาเริ่มกันนะคะเริ่มจากริบบิ้นความยาวเจ็ดสิบห้าเซนติเมตรนะ เราจะพับเข้ามาค่ะให้เหลื่อมกันประมาณสามเซนติเมตรแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วพับตรงกลางให้เป็นมุมค่ะ เอาริบบิ้นฝั่งด้านยาวขึ้นด้านบนนะคะ เส้นที่หนึ่งค่ะจับมาค่ะเส้นที่สองสวมมาในเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สามสวมมาในเส้นที่สอง เส้นที่สี่ค่ะสอดมาในรูที่หนึ่งค่ะ อ้าออกค่ะรวบเส้นที่สามขึ้นมา นี่นะคะดึงเข้ามาให้กระชับแบบนี้ เอาเส้นที่หนึ่งพับเฉียงขึ้นด้านบน เส้นที่สองพับเฉียงลงมา เส้นที่สามพับเฉียงมาค่ะ เส้นที่สี่ค่ะพับเฉียงขึ้นด้านบนนะคะจับปลายริบบิ้นสอดล็อกเข้าไปแบบนี้ นี่นะเราจะได้ริบบิ้นนะคะแปดเส้นแบบนี้นะเอาเส้นที่หนึ่งค่ะจับขึ้นมา เส้นที่สองทับเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สามทับเส้นที่สอง เส้นที่สี่ทับเส้นที่สามค่ะ นี่ค่ะเราจะได้ริบบิ้นนะคะสี่เส้นอยู่ด้านบนแบบนี้นะเอามือช้อนที่ฐานไว้ค่ะนิ้วโป้งกับนิ้วชี้จับสี่เส้นด้านบนไว้ นะคะต่อมาค่ะต่อมาเราจะเอาริบบิ้นเส้นล่างสุดเส้นนี้ค่ะทิ้งลง เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะ เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลง เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะ เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบนนะคะ นี่นะเราจะเหลือริบบิ้นสี่เส้นสุดท้ายแบบนี้นะคะ ต่อมาค่ะต่อมาเราจะเอาริบบิ้นเส้นล่างสุดเส้นนี้ค่ะทิ้งลงค่ะ เส้นล่างสุดเส้นถัดมาค่ะสอดเข้าไปในรูที่หนึ่ง เส้นถัดมาสอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สอง เส้นสุดท้ายค่ะสอดรูที่หนึ่งค่ะทะลุรูที่สุดท้ายนะคะลอดสามเส้นไป นะ แล้วเราก็รวบเข้ามาให้กระชับค่ะ นะคะได้แบบนี้นะ แล้วพลิกกลับด้านมาด้านนี้ค่ะ ดึงเข้ามาให้กระชับอีกครั้งหนึ่ง จับริบบิ้นขึ้นมาหนึ่งเส้นค่ะนับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะคะพาดข้ามห้าเส้นไปค่ะ จับพาดข้ามห้าเส้น พาดข้ามห้าเส้นค่ะนะคะเราจะเหลือริบบิ้นห้าเส้นสุดท้ายนะ เอาเส้นนี้ค่ะจับพาดมาค่ะ สอดเข้าไปในรูที่หนึ่ง เส้นถัดมาค่ะจับพัดมา สอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สอง เส้นถัดมา สอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สามค่ะ เส้นถัดมาค่ะ สอดรูที่หนึ่งค่ะทะลุรูที่สี่ เส้นสุดท้ายค่ะจับพัดมาค่ะ สอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่ห้านะคะ นะ แล้วเราก็ดึงค่ะ นะคะพอเราดึงเสร็จแล้วนะเราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ ในขั้นตอนนี้นะใครจะใส่เหรียญใส่ได้เลยนะคะหรือว่าใครจะทำแบบเปล่าไว้ก่อนก็ได้นะคะใส่เหรียญทีหลังได้นะ พอเสร็จแล้วเราก็สอดลอดสามเส้นไปค่ะหนึ่ง สอง สามนี้นะคะ สอดลอดสามเส้นไปตามแนวริบบิ้นเลย นี่ค่ะ แบบนี้นะคะเสร็จแล้วเราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ จับริบบิ้นมาค่ะพับมาด้านหลังนะคะหนึ่งครั้งนะแล้วก็พับมาด้านหลังอีกครั้งหนึ่งค่ะสอดรูที่สองนะคะหนึ่ง สองนะลอดสองเส้นมาแบบนี้ค่ะ นะคะ เห็นนะ นี่ค่ะ นี่ค่ะแล้วเราก็ดึง พับแต่งให้สวยงามนะคะนะ ได้แบบนี้นะเสร็จแล้วเราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ค่ะ สอดลอดสามเส้นไปนะคะ นี่ค่ะ พอสอดเสร็จแล้วเราก็ตัดปลายริบบิ้นทิ้งนะคะ นะ ต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นความยาว สามสิบเซนติเมตรค่ะจำนวนแปดเส้นนะคะ เราก็สอดเข้าไปให้สุดเลย นี่ค่ะ นี่ค่ะ สอดเสร็จแบบนี้นะคะพลิกกลับด้านมาด้านนี้ เปิดริบบิ้นออกมา นี่ค่ะ จับนะคะพับมาด้านหลังนะ แล้วก็พับมาด้านหลังค่ะไม่ต้องพับตัดมุมนะคะเราจะไม่ได้ทำต่อนะคะเราก็พับสอดมารูนี้ นี่ค่ะ พับมาด้านหลัง แล้วก็พับมาด้านหลังค่ะ นี่ค่ะ พอเราได้แบบนี้นะคะจับตะแคงด้านนี้จับขึ้นด้านบนค่ะโค้งลงมาแบบนี้นะคะ สอดล็อกริบบิ้นนะคะในรูนี้ นี่ค่ะ นี่ค่ะ จับขึ้นด้านบนค่ะโค้งลงมา นี่ค่ะ จะได้กลิบแบบนี้ นี่ค่ะ ได้แบบนี้นะพอเราได้แบบนี้นะคะเราก็พับสอดขึ้นด้านบน นี่ค่ะ พอได้แบบนี้นะคะเราก็จับเปิดริบบิ้นออกมานะ จับริบบิ้นค่ะพับมาด้านหลังหนึ่งครั้งนะคะ พับมาด้านหน้าค่ะบิดเป็นกรวยแบบนี้นะคะเห็นนะ สอดดูนี้ นี่ค่ะเราก็จะได้กลีบแบบนี้ นะคะเราจะพับแบบนี้ไปเรื่อยๆนะให้ครบทั้งแปดเส้นเลยนะคะ นี่นะคะพอได้แบบนี้นะ เราก็พับสอดขึ้นด้านบน นี่ค่ะ เสร็จแล้วตัดปลายริบบิ้นทิ้ง นี่ค่ะต่อมาค่ะต่อมาเราจะเอาริบบิ้นความยาวสี่สิบห้าเซนติเมตรค่ะสองเส้นนะคะ ที่เราตัดเตรียมไว้นี่นะเราก็สอดขึ้นไปนะ นะคะให้เหลือปลายริบบิ้นไว้แบบนี้นะคะดึงลงมา พับมาด้านนี้ค่ะ พับมาด้านนี้นะ บิดมาด้านนี้บิดมาแบบนี้ค่ะ สอดลงไปนะคะหลังปลายสีส้มที่เราตัดเมื่อกี้ นี่ค่ะ ทำเหมือนเมื่อกี้นะคะทำเหมือนกลีบเมื่อกี้เลย นะคะ กลีบเหมือนเมื่อกี้เลยค่ะนี่ค่ะแล้วก็จะได้แบบนี้ นี่ค่ะ พับสอดขึ้นด้านบน นะคะดึงลงมาแบบนี้ พับมาด้านหลัง พับมาด้านหน้าค่ะบิดเป็นกลวยมา สอดนะคะหลังเส้นที่เราตัด นี่ค่ะ นี่ค่ะ ตัดปลายริบบิ้นทิ้งอันนี้นะคะเพื่อนๆตัดมาห้าสิบเซนก็ได้นะคะจะได้ ทำง่ายๆนะ สำหรับเพื่อนๆที่มือใหม่นะคะ ให้แนะนำให้ตัดมาห้าสิบเซนติเมตรนะคะ นะ ทำมาด้านหลังทำมาด้านหน้าค่ะบิดเป็นกรวยบานแบบนี้ นี่นะแล้วเราก็สอดลงไป นี่ค่ะ นะคะ ก็จะได้แบบนี้ เสร็จแล้วเราก็สอดใต้ปลายริบบิ้นกลับขึ้นไป นะคะ แนะนำให้เพื่อนๆตัดมาห้าสิบเซนติเมตรนะคะ จะได้พอดีจะได้ตัดสอดง่ายๆนะ อันนี้เราบอกพอดีเกินไปนิดนึงนะคะนี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะดอกบัวสุนันทาของเราค่ะ สวยๆง่ายๆเลยนะคะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ